สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ใครได้ชมและดูการแข่งขันกีฬา Volleyball ที่เวียดนามนะครับ แล้วได้เห็นฟอร์มของอรอุมา สิทธิรักษ์ ต้องบอกว่านึกเสียดายนะ เพราะโชว์ฟอร์มได้ดุดันเหลือเกินนะครับทำเอง 32 แต้มนะ ตำนานนักกีฬา Volleyball หญิง 7 เซียนของทีมชาติไทยนะครับอรอุมา สิทธิรักษ์ ที่เดินทางไปเล่นลีกที่เวียดนามสังกัดสโมสรคิงบักบักนิง ลงแข่งขันรายการเลียนเวียดโพสต์แบงค์คัพปี 2022 โดยมี 8 ทีมชั้นนำของประเทศเวียดนามเข้าร่วมการแข่งขัน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ตุลาคมถึง 22 ตุลาคม 2565 ที่เมืองบักนิน ซึ่งนับเป็นการกลับมาแข่งขันอีกครั้งหลังจากหยุดไป 2 ปีเนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ต้องบอกว่าอรอุมา1ใน 7 เซียน Volleyball หญิงทีมชาติไทยแม้ว่าอายุจะปาเข้าไป 36 ปี ก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก ทำให้ทีมคิงบักบักนิงชนะ 2 นัดรวดนะครับ โดยเฉพาะนัดล่าสุดเนี่ย ต้องบอกว่าถูกนำไปก่อน 2 เซตนะ แต่กลับมาพลิกชนะ 3-2 โดยอรอุมาตบชุดใหญ่ไป 32 แต้ม พาทีมพลิกชนะ VTP บินดินลองอัน 3-2 เซตด้วยสกอร์ 19-25 20-25 25-23 26-24 แล้วก็ 15-10 สำหรับโปรแกรมนัดถัดไปคิงบักบักนิงของอรอุมาจะลงสนามพบกับ SCDG ฮานอยของโคสเต้เผด็จศึกวรรณโชติในวันที่ 19 ตุลาคม 2565 เวลาทุ่มครึ่งนะครับ ตามเวลาของประเทศไทย ใครที่เชียร์อรอุมา ใครที่คิดถึง1ใน 7 เซียนของนักกีฬา Volleyball หญิงทีมชาติไทย ก็ส่งใจเชียร์อรอุมา สิทธิรักษ์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ